สัญญาณเตือนอาการแบบไหนบ่งชี้ฮอร์โมนไม่สมดุลมาดูกันนะครับ อาการของฮอร์โมนไม่สมดุลนะครับมีได้หลากหลายนะขึ้นอยู่กับว่าฮอร์โมนที่ไม่สมดุลอันนั้นคือฮอร์โมนอะไร บางครั้งเนี่ยฮอร์โมนของเราเนี่ยบางตัวก็อาจจะเด่นกว่าอีกตัวหนึ่งนะครับในขณะที่จริงๆฮอร์โมนมันต้องทำงาน balance กันนะครับบางตัวเนี่ยพออายุมากขึ้นนะครับฮอร์โมนเราก็จะเริ่มพร่องลงนะครับทำให้อาจจะมีสัญญาณของการที่ฮอร์โมนสร้างน้อยกว่าปกตินะฮะแม้ว่าจะไม่ได้ถึงการเป็นโรคของการขาดฮอร์โมนก็ตาม แต่เราก็อาจจะรู้สึกถึงอาการของฮอร์โมนสร้างน้อยได้นะครับน้ำหนักขึ้นง่ายลงยากผิวแห้งนะครับผมร่วงง่ายนะครับเล็บเปราะบาง อารมณ์แปรปรวนซึมเศร้านะครับมีภาวะเครียดง่าย อ่อนเพลีย อาจจะเกี่ยวข้องกับฮอร์โมนที่ไม่สมดุลก็ได้นะครับ ดังนั้นเนี่ยการมาตรวจฮอร์โมนนะครับให้รู้ว่าฮอร์โมนตัวไหนนะครับมากไปน้อยไปฮอร์โมนตัวไหนที่ไม่สมดุลเนี่ยนะครับสามารถที่จะช่วยวางแผนการปรับไลฟ์สไตล์ของเราให้แก้ให้ตรงจุดเพื่อทำให้ฮอร์โมนเราสมดุลได้มากขึ้นนั่นเองครับ